ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ The Sims หลังจากที่ หายไปสักคลิปสองคลิปนะคะ ก็มีคน request มานะคะว่าให้สอนทำ quest สนามเด็กเล่นในฝันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยก็มาตอบสนองความต้องการของหลายๆคนนะคะ โอเคค่ะพลอยก็จะซื้อบ้านที่มันโล่งๆแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้แบบเวลาทำ quest มันจะได้ไม่ต้องหาที่เยอะแยะนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ เขาให้เรานะคะซื้อเครื่องทำเทียนหอมนั่นเองค่ะ เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย อันนี้นะคะ เอาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ พลอยเคยซื้อแล้ว มันก็เลยมีให้ โอเค เครื่องทำเทียนอยู่ไหน นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปใน เครื่องทำเทียนหอม ใช่หรือเปล่า อืม ถูกละ พลอยจะใช้สคริปต์ไปเลยนะคะ โอ้โห ของรางวัลเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดที่เครื่องทำเทียนหอมอีกรอบนึงค่ะ กดอันนี้นะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เราจะไม่วุ่นวาย ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยกดที่แปรงปลูกผักค่ะ เอาเป็นแปรงที่มีขอบฟ้าๆนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เสียงก็อาจจะแปลกไปนิดนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> เพิ่งจะตื่นนอนแล้วก็แบบรีบมาอัดให้เลยเนาะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดอันนี้เลยค่ะ สุ่มเพื่อที่จะเอาไขควงนะคะ มาปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนาะ ต่อไปค่ะ เขาก็ให้เรากดที่ด้านมุมขวา เอ้ย ซ้ายมือ นี่นะคะ ตรงนี้นะ ก็ให้เรากดแค่นี้มั้ง โอเค ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยกดที่เครื่องทำเทียนหอมค่ะ แล้วก็รอจนกว่าจะให้มีรูปเทียนหอมขึ้น ก็เหมือน quest อื่นๆที่ผ่านมานะคะ แบบไม่ต้องใช้สคริปต์นะ รอไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะโผล่ขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่มันเกิดขึ้นแล้วดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยพลอยก็รอเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะมีไอไฟส้มๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ รอไม่นานค่ะ ไม่ถึงห้านาทีนะ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค เราก็กดที่ไฟเลยค่ะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยเหมือนกับปลดล็อกของต่างๆนะคะ พลอยก็จะ อืม เขาให้เราปลดล็อกของต่างๆอ่ะ ค่ะ ก็เราเนี่ยทำ quest เสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้ามันขึ้นว่าแบบนี้นะ อืม ถ้าแบบนี้แสดงว่าเรานะคะทำ quest เสร็จหมดแล้วที่เหลือก็คือทำเทียนหอมจนกว่าแบบจะปลดล็อกพวกของรางวัลพวกนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยขอตัวไปทำเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ให้หมดก่อนนะคะ เอาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็ได้ปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเกี่ยวกับเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าสิ่งที่พลอยได้มามีอะไรบ้างค่ะ ไปดูของเด็กทารกก่อนนะคะ ก็จะมีเตียงนอนมาใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนธรรมดานะ พวก พวกเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลย ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนโต๊ะทานข้าวหรือไม่ก็โต๊ะของเล่นไว้ให้เด็กเนาะ โอ้โห มีชุดเคาน์เตอร์ไว้ให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ ดูสิน่ารักมากๆเลย ต่อไปนะคะเราไปดูหมวดของเด็กวัยหัดเดินดีกว่าค่ะ ก็จะมีโซฟานิทานนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะวาดรูป อืม อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวาดรูปเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นะคะ อืม แล้วก็จะมีชุดทำครัว เสริมมาก็จะมีที่นอนค่ะ เกี่ยวกับโลกนิยาย แล้วก็จะเป็นโจรสลัดให้เรานะคะ โอเค สิ่งที่ได้มาก็มีแค่นี้ค่ะ ลืมไปว่ามันมีไฟมาเพิ่มด้วยค่ะ สามารถติดผนังได้ อันนี้พลอยชอบที่สุดใน The Sims แล้วค่ะ คือน่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย